こんにちはสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับสลามนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า The Wild West นะครับทุกคนก็ map The Wild West เนี่ยได้ทำการอัปเดตนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับอีเวนต์คริสต์มาสนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะพามาสอนนะครับหาของนะครับผมว่าเราจะหาของแลกยังไงนะครับทุกคน แล้วก็บอกวิธีต่างๆนะครับผมวิธีง่ายๆเนอะทุกคนนะก็ถ้ายังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคครับทุกคนอย่างแรกนะครับผมก็ให้มาเมืองหลักนะครับทุกคนเมืองนี้นะครับทุกคนก็จะมีต้นคริสต์มาสนะครับต้นนี้นะครับก็สามารถรับของได้นะครับผมของที่เราได้มานะครับก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลูก snow นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับผมกด R เป็นการเก็บนะครับทุกคน ก็จะเป็นของประมาณนี้นะ damage ก็ไม่มีนะครับผมแทบจะไม่มี damage เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้มาอีกอันหนึ่งก็คือคุกกี้นะครับทุกคนคุกกี้เนี่ยถ้าเราใช้นะครับหรือว่าเรากด use ใช้เนี่ยก็คือเรามันจะเพิ่มเลือดให้เรานะทุกคนนะ โอเคตอนนี้นะครับเห็นไหมทุกคนผมกินไปแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่ม food เพิ่ม dig นะครับผมก็จะเป็นเพิ่มเลือดนั่นแหละทุกคนโอเคนะครับผมส่วนจุดต่อไปเนี่ยที่เราจะไปกันนะครับมันก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองหลักนะครับหรือว่าเมืองที่แบบว่าเมืองที่คนชอบอยู่กันนะทุกคนนะโอเคก็จะเป็นเหมืองนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับไปทางเหมืองนะทุกคนนะหลังเหมืองนะครับทุกคนหลังเหมืองเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าที่แรกนะทุกคนนะที่แลกของนะครับผมก็อย่างเช่นม้าอย่างเงี้ยม้าม้าที่ผมขี่อยู่นะครับหรือว่าขวานที่ผมมีนะครับผมก็จะสามารถแลกได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าจุดแรกเนี่ยมันไปยังไงเนอะนี่นะครับพอเราขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วนะทุกคนให้เรานะครับข้ามสะพานนี้ไปนะครับผมสะพานของรถไฟนะครับทุกคนนะก็เราก็ให้เราลงไปนะครับผม พอเราลงไปแล้วเนี่ยคือทุกคนผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆมีค่าหัวเนี่ยคือไม่แน่อาจจะโดนเอลยิงนะทุกคนนะนี่นะครับผม คือถ้าเรามีค่าหัวเนี่ยเอลมันจะยิงเรานะทุกคนนะแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าจะมาที่นี่นะครับหรือว่ามาแลกของเนี่ยแนะนำก็คือให้ทุกคนนะครับไม่มีค่าหัวนะทุกคนนะคือแบบว่าไปให้คนอื่นฆ่าหรือว่าไปลบค่าหัวทิ้งก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูของนะครับผมของอันนี้ก็จะเป็นสามสิบโทเค็นนะทุกคนนะสามสิบโทเค็นเดี๋ยวเรามาดูโทเค็นกันก่อนดีกว่าเพราะว่าโทเค็นเนี่ยมันค่อนข้างที่ยังงงนะครับถ้าคนไม่เข้าใจนะครับทุกคน โอเคกดตัว B นะครับผมโทเค็นนะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญสีแดงกับสีฟ้านะครับผมก็จะมีสองเหรียญนี้นะทุกคนนะคือเหรียญสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเหรียญของคนดีละกันผมเรียกอย่างนี้ละกันนะเหรียญสีฟ้าเนี่ยเป็นเหรียญของคนดีส่วนเหรียญสีแดงเนี่ยเหรียญของคนชั่วนะครับผมหรือว่าเป็นเหรียญของคนแบบว่าเป็นฆาตกรอะไรประมาณนี้เพราะว่า เหรียญที่เราจะได้มาเนี่ยจากการฆ่าบอสนะครับ คือถ้าเราฆ่าบอสเราก็จะได้สิบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสีฟ้าเราก็จะได้มาสิบเหรียญนะครับผม เหรียญสีฟ้าก็จะมีการฆ่าบอสนะครับที่จะได้มาเนอะ แล้วก็การฆ่าคนนะครับ หรือว่าฆ่าโจรนะครับทุกคน คือถ้าเป็นโจรเนี่ยมีค่าหัวนะครับผม คือถ้าเราฆ่าเนี่ยเราก็จะได้เหรียญสีนี้นะครับ สีฟ้านะครับผม โอเค ส่วนเหรียญสีแดงนะครับทุกคน เหรียญสีแดงเนี่ยเราก็จะได้จากการที่เรานะครับไปฆ่าคนบริสุทธิ์นะครับผม ไปฆ่าคนบริสุทธิ์ที่อยู่ในบริเวณกิจกรรมอีเวนต์นะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เนอะ คือแนะนำนะครับ ถ้าอยากได้เหรียญสีฟ้าเนี่ยให้เรานะครับไปฆ่าโจรนะครับที่มีค่าหัวนะครับผม ส่วนเหรียญสีแดงนะครับทุกคนให้เรานะครับไปเป็นโจรนะครับ แล้วก็ไปฆ่าคนบริสุทธิ์นะครับผมที่อยู่ในโซนอีเวนต์นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นจุดแรกนะครับทุกคน จุดแรกเหรียญสีฟ้านะครับทุกคน โอ้ยผมโดนเอลยิง เอลนะครับทุกคนผมบอกไว้ก่อนว่าเอลมันก็ drop ของนะครับ ก็จะ drop ชุดนะครับ แล้วก็ drop หมวกนะครับทุกคน ก็จะเป็นตามชุดของเอลเลยนะครับผม โอเค ม้านะครับก็ใช้ สามสิบ โทเค็นนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสีฟ้าใช้ สามสิบ ส่วนไอที่ลากนะครับก็ใช้ สิบห้า นะครับทุกคน ก็ชุดนะครับทุกคนก็ใช้ สิบห้า โทเค็นนะครับผม แล้วส่วนหมวกเนี่ยก็ใช้ สิบ โทเค็นนะครับผม ก็จะเป็นโทเค็นสีฟ้านี่นะครับผม ก็ที่สามารถแลกได้เนอะ ส่วนหัวอันนี้นะครับแนะนำนะครับไม่ต้องให้เพื่อนๆแลกนะครับทุกคน เพราะว่ามันมี drop อยู่นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขวานนะครับผม ก็ใช้ สิบห้า โทเค็นนะครับทุกคน นี่นะครับเป็นขวานอันนี้นะทุกคนนะ damage ก็อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับทุกคนต่อการฟันหนึ่งครั้งนะครับผม damage อยู่ที่ ห้าสิบ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของต่อไปนะครับผมที่ใช้โทเค็นสีแดงแลกนะครับทุกคน ก็จะเป็นตรงกลาง map เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นจุดของโจรนะครับผม ก็จะมีให้แลกนะครับของโทเค็นสีแดงนะครับ หรือว่าเหรียญสีแดงนะครับผม ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นธนูนะครับที่ผมใช้นะครับผม ธนูเนี่ย damage ค่อนข้างที่โอเคมากๆเลย เพราะว่ามันแรงนะครับผม ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นซองนะครับทุกคน ก็จะเป็นซองเนะซองเก็บอาเขาเรียกว่าอะไรซองเก็บลูกโม่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นเข่านะครับทุกคนก็ใช้แค่ห้าโทเค็นนะครับผม เข่านี้ก็น่าจะมี drop ด้วยนะครับทุกคน drop จากบอสนะครับผม ก็จะมีสามอันนะครับหลักๆนะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นขนมนั่นแหละทุกคน เป็นกี้นะครับผม ก็ใช้หนึ่งโทเค็นแรกนะครับทุกคน ผมก็จะแลกเอาไว้นะครับผม เพราะว่าผมน่ะได้แลกของเอาไว้หมดแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะอธิบายอีกทีนึงนะครับทุกคน ให้ทุกคนนะครับดูด้านซ้ายมือนะครับผม มันก็จะเขียนว่า Frozen Day อ่ะ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนนะ ให้ทุกคนนะครับดูตรงนี้นะ มันก็จะเป็นสีแดงนะครับทุกคนไอ้ข้างล่างที่มันเขียนเอาไว้เนี่ยของผมมันก็เป็นสีแดง เนื่องจากเนี่ยผมเป็นโจรนะครับผม ผมมีค่าหัวแล้วผมเป็นโจรเนี่ย มันก็จะขึ้นสีแดงนะครับทุกคน แล้วเวลาเราฆ่าคนเนี่ย มันก็จะได้อ่าได้เหรียญโทเค็นเนี่ยสีแดงมา ก็เอาไว้แลกนะครับผม แลกที่นี่นะครับผม ส่วนเนี่ยถ้าแบบว่าไม่มีค่าหัวแล้ว คือเราต้องไม่มีค่าหัวนะทุกคนแล้วไม่ใช่โจรนะครับ เวลาเราฆ่าพวกโจรเนี่ยเราก็จะได้เหรียญ Token สีน้ำเงินมานะครับผม แต่แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับผม คือให้เพื่อนๆนะฟาร์มบอสนะครับ ก็คือการฆ่าบอสนะครับทุกคน มันก็จะได้ Token นะครับสีฟ้าเนี่ยได้มาทั้งหมด สิบ อันนะครับ ต่อการฆ่า หนึ่ง ครั้งนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผม ข้างในเนี่ยมันก็จะมี snowman นะครับผม ก็จะเป็น snow ตัวนี้นะทุกคนนะ คือถ้าเราฆ่าเนี่ยทุกคนสิทธิ์ที่จะ drop นะครับมี สอง อย่างนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามี สอง อย่างหรือ สาม อย่างนะครับทุกคน สิ่งที่มันจะ drop นะครับ ก็จะมีผ้าพันคอนะครับผม ผ้าพันคอที่ผมใส่อยู่นะ แล้วก็บนหัวนะครับผม หัวก็จะเป็นหัวอาเขาเรียกว่าหัวหิมะนะเดี๋ยวผมก็จะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับผม หัวหิมะอันนี้นี่เองนะครับผม มันก็จะ drop ด้วยนะครับทุกคน โอเค drop ก็คือให้เราฆ่าเสร็จเนี่ยมันก็จะร่วง drop นะครับทุกคน แต่ถ้าเป็นชุดเอลฟ์เนี่ย ชุดเอลฟ์ที่ผมใส่อยู่นะครับ มันก็จะไม่ร่วง drop นะทุกคนนะ คือถ้าเราฆ่าเอลฟ์เสร็จเนี่ยให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้ามาในที่แต่งตัวนะ แล้วก็ดูนะครับผม เสื้อกับกางเกงนะครับ ว่ามีของเอลฟ์มาหรือยังนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เนอะ ส่วนหัวเนี่ยหัวของเอลฟ์นะครับ ก็จะมี drop นะครับผม ก็จะเป็น drop จากพื้นเลยนะทุกคนนะ คือมัน drop จากพื้นนะครับผม หัวเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับทุกคนมันก็จะ drop นะครับผม นี่แล้วก็จะได้มานะประมาณนี้นะครับผม คือเราฆ่ามันตายเสร็จเนี่ยแล้วมันก็จะ drop นะครับทุกคน drop จากพื้นเลยเนอะคือเราแบบเราฆ่าเสร็จแล้วมันก็จะ drop ตรงพื้นนะครับผมประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่า snowman น่าจะ drop ประมาณ สองสาม อย่างนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอย่างต่อไปมีอะไรอีกนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูของบอสกันนะครับ ของบอสนะครับทุกคนที่น่าจะ drop นะครับ ก็น่าจะมีเขานะครับทุกคน เขาที่บอสอ่าที่บอสสวมอยู่ แล้วก็เป็นหมวกนะครับผม เป็นหมวกที่บอสใส่อยู่นะครับทุกคน มันก็จะ drop ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็จะมี drop นะครับ drop ปืนนะครับทุกคน ปืนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นไรเฟิลนี้นะครับผม นี่ อันนี้เลย ไรเฟิลนี้นะครับทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับทุกคน แล้วก็มีกระสุนให้ สิบ นัดนะครับผม แล้วเราก็สามารถยิงเหมือนอ่ายิงเหมือนลูกโม่ได้ด้วยนะครับทุกคน ก็คือแบบยิงรัวๆแบบนี้นะครับผม คือเรายิงรัวๆได้นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ ส่วนของอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมี candy นะครับทุกคน อันนี้นะครับ candy อันนี้นะ แล้วเวลาเราจะฆ่าบอสเนี่ย คือแบบว่าเรายิงไปแล้วมัน fail อย่างเงี้ย เราจะแก้ยังไงนะครับผม คือเราจะแก้ยังไง ก็คือให้เรานะครับไม่มีค่าหัวเนอะ ก็คือแบบว่าไม่มีค่าหัวแล้วก็ไม่ใช่โจรนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมเป็นโจรอยู่ก็สามารถฆ่าผู้เล่นได้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเหรียญที่ได้มาก็จะเป็นอันนี้นะครับสำหรับโจรที่ฆ่าผู้เล่นธรรมดานะครับผม ประมาณนี้เลยก็จะได้เหรียญสีแดงมา ส่วนเหรียญสีฟ้าเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนดีนะครับผม เป็นคนดีที่ฆ่าโจรนะครับ ประมาณนี้เลยมันจะสลับกันนะทุกคนนะสำหรับเหรียญนะครับผมผมเลยเรียกว่าเหรียญคนดีกับเหรียญคนเลวนะครับทุกคนโอเคโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อนะครับ เกี่ยวกับการฆ่าบอสนะครับผมก็คือให้เรานะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นธรรมดานะครับผมก็ให้เรานะครับยิงนะครับผมก็จะเป็นยิงน้ำแข็งนะทุกคนนะยิงน้ำแข็งให้หมดสี่อันนะครับผมเพราะว่าน้ำแข็งข้างบนเนี้ยมันก็จะเพิ่มเลือดให้บอสนะครับทุกคนแนะนำนะครับให้เพื่อนๆมีปาร์ตี้นะครับเพราะว่าบอสนะครับไม่สามารถโซโล่ได้นะครับทุกคนนะแล้วเราฆ่าบอสเสร็จเนี่ยมันก็จะได้นะครับผมสิ่งที่ได้แน่ๆนะครับทุกคนก็จะเป็นเหรียญ Token นะครับสีฟ้าอันนี้นะทุกคนนะก็คือถ้าเราฆ่าบอสไปเสร็จเนี่ยเราก็จะได้สิบเหรียญนะทุกคนนะเป็นเหรียญ Token สีฟ้าสิบเหรียญนะครับสำหรับการฆ่าบอสหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็เวลาเราฆ่าบอสเสร็จเนี่ยให้เรานะครับขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมพอเราขึ้นมาข้างบนนี้เสร็จเนี่ยมันก็จะมี drop นะครับเป็นกล่องของขวัญนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับเก็บนะครับผมเก็บเนี่ยมันก็จะเป็นของนะครับทุกคนเป็นกล่องของขวัญนะ ให้เรานะครับเก็บกล่องนั้นเสร็จเนี่ยเอาไปแลกนะครับทุกคนไปแลกที่ไหนนะครับก็ให้ทุกคนนะครับไปแลกกับซานต้านะทุกคนนะก็ให้ทุกคนนะครับมาที่เดิมนะครับผมมาแลกของกับซานต้านะทุกคนนะหรือว่ามาแลกเหรียญ Token สีฟ้านะทุกคนนะเวลาเราได้กล่องมาแล้วนะครับผมแล้วก็มาแลกนะครับนี่นะครับ give นะครับผม give ให้ซานต้านี้นะครับแล้วก็จะได้เงินมานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแต่แนะนำนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆได้กล่องมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆรีบมานะครับเพราะว่าถ้าเราตายมันก็จะตกนะครับทุกคนไอ้กล่องของขวัญที่เราได้มาเนี่ยมันก็จะ drop ลงนะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนก็ผมก็อาจจะมารีวิวได้ไม่หมดนะครับทุกคนถ้าขาดตกอะไรไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ถ้ายังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ